เธอนั้นก็ได้เก็บตัวอย่างพร้อมกับข้อมูลของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะนำข้อมูลกับตัวอย่างไปให้กับทางผู้บริหารของบริษัท
でさ。
คือก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารได้เรียกเธอเข้าไปพบและได้มอบหมายงานให้กับเธอนั้นรับผิดชอบหน้าที่ดูแลลูกค้าที่เป็นตัวแทนและลูกค้าคนสำคัญ คือในตอนนี้ทางบริษัทกำลังที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ขึ้นมาทางบริษัทก็เลยมอบหมายให้เธอ คอยเก็บข้อมูลความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่นั้นได้รับมอบหมายเพื่อที่จะมาพัฒนาสินค้าได้ตรงความต้องการของลูกค้าในอนาคต วันถัดมาเธอนั้นก็ได้เรียนเชิญกับทางลูกค้าที่เป็นตัวแทนรายแรกของบริษัทก่อนที่เธอนั้นจะนำผลิตภัณฑ์มาให้กับทางลูกค้าได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันกับเธอ เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้นำข้อมูลกับตัวอย่างความคิดเห็นและคำแนะนำจากลูกค้ามาให้กับทางผู้บริหารเก็บไว้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบกับลูกค้าคนต่อๆไป ถัดมาอีกวันเธอนั้นก็ได้เดินทางไปหาลูกค้าทั้งสองคนที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันก่อนที่เธอนั้นจะขอตัวอย่างกับทางลูกค้าทั้งสองคน เช้าอีกวันเธอนั้นก็ได้เข้าไปรายงานผลกับทางผู้บริหารแต่ว่าในวันนี้ทางผู้บริหารได้นำสินค้าต้นแบบส่งมอบให้กับเธอ พอหลังจากนั้นทางผู้บริหารก็ได้บอกให้เธอนั้นนำสินค้าต้นแบบไปให้กับทางลูกค้าอีกคนหนึ่งหลังเลิกงาน